เจ้าบุญรอดนี่เข้าฉากตลอด ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีรถจากโรงเรียนเครือหวายวิทยาคม ทราบว่าเป็นรองผอ.ด้วย จะมาหารือกิจกรรมในวันข้างหน้าครับ โดยต้องการต้นไม้ไปประมาณห้าสิบต้น เพื่อไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนครับแล้วเย็นวันนี้ก็มาแล้ว รถฟรีด้วย ครับผมอ่ามาแล้วครับรถรถไม่สำเร็จก็คือจอดไว้ข้างล่าง
นี่นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเอาต้นอะไรก็เลยไม่
ไม่รู้ว่าต้นอะไรบ้างก็เลยเตรียมไว้ประมาณนี้ กิจกรรมอะไรเอ่ยยังไง
Sit down please.
<laughs>
นั่งก่อนค่ะ
ครับ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง
เมื่อยแล้วก็วางอะนะ
เออไม่ก็วาง
วันเยาวชนแห่งชาติ แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่แห่งชาติ
ถ่ายรูปนี้ผมด้วยนะครับ
ฮะ
รูปนี้
เอ่อ
รูปนี้ดีนะครับเนี่ย
ถ่ายเขาหน่อยพ่อ
อ่า ผมถ่ายวิดีโอเลยครับ ขึ้นขึ้น
ดีครับ
YouTube เลยครับ
รองผู้อำนวยการโรงเรียน
เครือหวายวิทยาคมครับ
ครับ
มากับกับผู้รักษาการอีกท่านหนึ่งคือคุณครู
ไม่ใช่ครูรักษาการ
คุณครูตาล
ผมรักษาการเองครับ
ใช่คุณครู
อ๋อคุณครูตาลด้วย
หนูเป็นครูธรรมดาค่ะ
มาปลูกมาเราต้นไม้
เออ
ระวังลื่นนะ
ไปปลูกให้เด็กปลูกต้นไม้ในเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ
ครับ อืม
ทำให้กิจกรรมให้นักเรียน
ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนครับ
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญระดับประเทศ
ครับผม
ก็ให้เด็กได้ทำอะไรเพื่อ
สิ่งแวดล้อม
ชุมชน
อืมเพื่อชุมชนด้วย
ชุมชน อันนี้รางจืดรางจืดต้นนะ
อืมล้างจืดต้นดอกสีเหลืองไว้ล้างพิษล้างพิษดินได้ครับ
ดอกจะสีเหลืองสวยมากเลยมันจะเป็นพุ่ม
ดินที่มีปัญหาต้นปลูกต้นนี้
เดี๋ยวพี่
ดินก็จะดี
อันนั้นพญายอ
ตานวานพี่พี่ไปเรียนข้างบนดีกว่า
พญายอนี่รักษาแมลงสัตว์กัดต่อยนะโดนแตนต่อยไปเอาใบขยี้ยี่ทาเลย
อืม อืม โอ้
เป็นคุณครูธรรมดาค่ะ ครูสอนนักเรียนเฉยๆค่ะไม่ได้เป็นอะไร
<laughs>
สีหัวท่อมเนี่ยปลูกที่โรงเรียนได้ป่ะ
ปลูกได้
แต่เราไม่เอาไปทำอะไรนะ
ปลูกให้นักศึกษานักเรียนเขา
ต้องแอบ แอบ
ปลูกให้นักเรียนเขา
เดี๋ยวครูปลูกเอง
เอ่อให้ให้นักเรียนเขาเรียนรู้
นักเรียนไม่ต้อง บอกนักเรียน
วันนี้คุณลุงจะมาชมเด็กๆปลูกไหมครับ
บอก
ถ้าไปได้ก็ไปเนาะ
เอ่อ ถ้าไปได้ก็ดี
ตอนเย็น
สายสาย
สายสาย
ไปสาย
ไม่ตอนบ่ายค่ะ
บ่ายเหรอ
อ่าก็ก็ต้องรบกวนคุณครูมารับหน่อยแหละ
ต้องมารับอะค่ะต้องมีคนมา
เพราะว่าเราไม่มีพาหนะ
มายากแล้วครับคุณครูบอกลงก็ยาก
อืม เราก็ไปร่วมก็ดีครับ
แต่บอระเพ็ดเอาไปเกี่ยวกับต้นไม้อื่นก็ได้นะ
บริเพชรนี่รู้ไหมกิโลเท่าไหร่
ไม่ถึงโลละร้อยห้าสิบบาทเนาะเขาเรียกขายเนาะ
โลหลายตังค์ครับ
ไม่เคยถามพ่อ
เขาไปทำเป็น
เอาไปทำไล่แมลงก็ได้
เออ
ทำเป็นสมุนไพรทำอย่างอื่นได้
ครับ
โคกหนองนาของเรา
เดี๋ยวเราจะไป
ดูครับผมอบรมมาแล้วแต่ว่า
อืม
เอ้เรามาทำร่วมกันดีกว่าเนาะทำนาเนาะ
อบรม สมัยโควิด
เราทำอะไรร่วมกันได้ไหมล่ะเราคุย
ทำไหม
อบรมโควิด
กันอีก เออ
เลยไม่ได้ไปเจอของจริง
อ๋อ
เนี่ยเจอแล้ว
อบรมแต่ทฤษฎี
อ๋
อ๋อ
อ
เรามีนาอยู่ เราลองเอาข้าวมาปลูกมาทำกันจริงๆไหม เรามีแปลงนาอยู่ไม่ไม่ใหญ่หรอกนะ
ต้องต้องเป็นปีหน้า
ก็เล็ก
ต้องเป็นปีหน้าปีนี้คง ไม่
เข้าไร่ไงได้ไหม
เข้าไรไม่ได้เพราะว่าน้ำเราน้อย
เข้าไร่ไม่ต้องใช้น้ำนี่นะ
โอ้ยใช้สิ
เราก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่าก็ต้องค่อยศึกษาไป
เดี๋ยวแค่เดี๋ยวยกเองคุณครูกลับเถอะเดี๋ยวจะเย็น
เดี๋ยวผมทำหนังสือราชการ
ครับ
ย้อนหลังมา มาให้
ใช่ครับ
จ้ะจ้ะไม่เป็นไร
ก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ได้
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับที่มาช่วยยก <laughs>
รถจอดตรงนี้เป็นโอกาสดีนะ ถือมาทีเดียว
เออ
ถูก <laughs> คิดบวกคิดบวกครับผม <laughs>